ครับผมวันนี้เรามีแปลงสวยๆนะครับที่จะนำมารีวิวทุกท่านรับชมนะครับ แปลงนี้อยู่ในจังหวัดนครสวรรค์นะครับ อยู่ในอำเภอเมืองครับ เป็นที่นานะครับ เป็นที่นาขนาด สิบสอง ไร่นะครับ นี่นะครับที่นาของเราที่สวยนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยนะครับ ตรงนี้สามารถทำนาปรังก็ได้ครับ น้ำน้ำดีนะครับ ตรงนี้ ใครซื้อไว้ทำนานี่ครับ หน้ากว้างติดถนนก็ เก้าสิบสาม เมตรนะครับลึกเข้าไปก็ สองร้อยสี่สิบสี่ เมตรครับ ด้านนี้ บรรยากาศดีนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ ตอนมาถ่ายก็ฝนตกนะครับ น้ำ อันนี้เราติดถนนลูกรังนะครับ เข้ามาจากถนนคอนกรีตนิดเดียวครับ ประมาณร้อย ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรนะครับ นี่ครับ บรรยากาศ อันนี้เราก็ขุดเป็นบ่อบาดาลไว้สำหรับทำนาปังได้นะครับ นี่ถ้าใครขยันมาซื้อแล้วก็ทำนาปังได้นะครับ สองรอบ สามรอบได้นะครับ นี่ครับ ส่วนด้านนี้ก็ลึกเข้าไป สองร้อยสาม เมตรนะครับ ส่วนด้านหลังกว้าง เก้าสิบหก เมตรนะครับ เป็นรูปแปลงสวยนะครับ ที่ดินเสมอกันนะครับ เป็นที่นานะครับ บรรยากาศรอบๆนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ ก็สามารถมาทำนาหรือว่าปลูก ปลูกบ้านได้นะครับ อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับ อยู่ในตำบลบางพระหลวงนะครับ ห่างจากโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ก็ เก้า กิโลเมตรนะครับ ห่างจากแมคโครนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นถนนสายเอเชียนะครับ เข้ามายังแปลงที่ดินก็ สิบเอ็ดจุดห้า กิโลเมตรนะครับ ถ้ามาจากวัดคีรีวงศ์ก็ สิบจุดห้า กิโลเมตรนะครับ ครับ ถนนที่เราวิ่งเข้ามาจากถนนคอนกรีตครับ เข้ามา ร้อยกว่าเมตรนะครับ ตรงนี้ก็จะมีบ้านคนไม่เปลี่ยวนะครับ ตรงหน้าถนนก็มีบ้านคนนะครับ ซึ่งแปลงนี้เราก็ขายราคาถูกๆนะครับ แปลงนี้เราขายเพียงไร่ละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ ทั้งหมด สิบสอง ไร่กับไป ห้าสิบห้า ตารางวานะครับ รวมทั้งแปลงก็ราคา หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่น บาท เท่านั้นเองนะครับ นี่ก็เป็นที่นานะครับ เป็นดินดีนะครับ ตรงนี้ปลูกข้าวอย่างดีนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองแวะมาดูสถานที่จริงได้เลยนะครับ ครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้ติดตามรับชมดูช่องของเรานะครับ ยังไงเราก็จะพยายามหาแปลงที่ดินดีๆ สวยราคาถูกๆนำมารีวิวทุกท่านได้รับชมอยู่เรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ